สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาไปทำบุญกฐินวัดราษฎร์ประคองธรรมนะ แล้วก็พาไปดูโรงทานมีของกินเยอะแยะมาก สวัสดีเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่วัดราษฎร์ประคองธรรมนะ มากฐิน ดูบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้โรงทาน อันนี้เรามาต่อเอาข้าวเหนียวทุเรียนนะทุกคน
น้ำยังไม่มาเลยนี่น้ำยังมาไม่ถึง
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ข้าวเหนียวทุเรียน
ต้านหนีต้านหนีหนีหนีไป
ขอบคุณค่ะ เรากินข้าวเหนียวทุเรียนเรียบร้อยละเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ เฮ้ยเจ๊เนี่ยหนู ไปติดกระถินแป๊บดีกว่าวะ เฮ้ยแต่หมูปิ้งน่าซื้อน่าไม่ได้แย่น่าซื้อน่าเอานะ มีหลายเจ้าหมูปิ้งตรงนี้ก็มีตรงหัวมุมอ่ะหมูหรือไก่อ่ะ อืม ตังมาก่อน อะไรอ่ะ ก๋วยจั๊บอ่ะ อ๋อ เอ๊ะเขาปิดวันหรือเปล่าวะไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอ่ะ เจ๊ไม่เอาเหรอ
ต้มหมูเหรอคะ
ปลาจ้า
ต้มปลา
เอาเลยเอาเลย
มีปลาอย่างเดียวจ้า ร้อนนะหนู หนูหยิบช้อนนะลูก ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเขาบอกว่าข้าวต้มอร่อยทำขายได้เลยอะ
ลูกค้าเขาไม่รู้ว่าป้าไก่ขายข้าวต้ม เขาบอกโอ้โหเนี่ยทำอย่างนี้ทำขายได้เลยนะป้าไก่ก็ขายอยู่ทุกวันน่ะ
แม่บอกขายมากี่ปีแล้ว
เนี่ยทำขายได้เลยนะเนี่ยบอกป้าไก่ก็
ขอบคุณค่ะ
ขายจนแก่ตาย
ค่ะ
ไม่เผื่อคนหลังด้วยไง ข้าวเหนียวหมดไปหาข้าวเหนียวข้างหน้า ล้อเล่นล้อเล่นสนุกสนุก
ไอ้มืออาชีพ อะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไร ตามไปดูว่าเขาเอาอะไรกันบ้าง
นั่นก็คือช่วยเหลือ ศพยากไร้ไม่มี
เอาขนมปัง
เงินทำศพอะไรแบบนี้ที่นี่นะนั้นได้ช่วยอย่างมากมายเลยทีเดียวตลอดระยะเวลา10 ปีที่
อันนี้มารอเอาขนมปังปิ้ง ทำบุญไปด้วยกินไปด้วยของกินเยอะ ต่อคิวเอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา
เฮ้ยเขาไม่ได้ใส่รองเท้าเข้าไปอ่ะ
อำเภอตรงนั้นอำเภอตรงนี้มาจากภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะก็ถือว่าเรามาร่วมบุญกัน ที่วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้ ญาติโยมหยิบได้เลยนะหยิบได้เลยทุกท่านทุกคนที่มาทำบุญหยิบได้เลยนะสำหรับซองกฐิน นะวัดสมัย อยุธยา และก็ได้ช่วยกันอุปถัมภ์และก็ได้ช่วยกันสนับสนุนอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
ทำบุญติดกฐินแล้วออกมาดูบรรยากาศโรงทานต่อ
ถวายได้เลยนะครับที่ ว่าอะไรก็แล้วแต่ถวายได้เลย บูชา ติดต่อกฐินแล้วก็ถวายได้เลยนะขอบคุณอนุโมทนาด้วยนะสาธุชนทุกท่านทุกคนที่มาทอดกฐิน ที่ วัดราชประคองธรรมของเราในวันนี้ครับ
ห้องน้ำทำเร็วเนาะ
อันนี้มารอเอาซาลาเปา ขอบคุณค่ะ พามาดูบรรยากาศงานกฐินนะโรงทานนะเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
อ๋อน้ำไม่ชัดว่ะ